เดี๋ยวเราจะมาดู
เพราะว่าเพราะว่าเตรียมแล้วเพิ่งใส่ไปครั้งเดียวครับเยอะ
นะคะ วิธีการใช้ปุ๋ย Jc กับต้นอินทผลัมนะคะ อายุหนึ่งปีกับแปดเดือน
ต้นนี้อายุสองปีครับตอนนี้สองปีละ
ไม่ใกล้ๆกัน
สองปีใช่ไหมคะ
ครับ
สองปี
ขันนี้กิโลหนึ่งนะครับ
อ่ะคันเขียวหนึ่งกิโลนะคะทุกท่าน
หนึ่งกิโล
เดี๋ยวมาดูกระสอบปุ๋ยใกล้ๆกันว่า
วิธีการใช้ปุ๋ย
ครับประมาณกิโลหนึ่งครับประมาณนี้แหละกิโลหนึ่ง
นี่นะคะนี่คือหนึ่งกิโล
ผาลัมนะครับของสวน
ก็ ตองตวงมาแล้วครับก็
ท่านลำไพนะครับ
หนึ่งกิโล ก็โรยนะครับโรย รอบ
รอบ รอบทรงพุ่ม
เป็นรัศมี
เลยรอบตรงพุ่มนะคะ
วงกลมนะครับ ก็รอบทรงพุ่มนะครับว่า แล้วก็ทำเป็นร่องเพื่อจะล็อกน้ำไว้ไม่ให้มันไหลพาปุ๋ยหนีไปที่อื่นนะครับ หลังจากนั้นก็ ถ้าโรยเสร็จแล้วเราก็กลบนะครับ
อืมกรอบด้วย
กลบ อันดับแรกเราควรจะเอา ดาหญ้าออกให้เรียบร้อยก่อนนะครับพวกวัชพืชนะครับ เดี๋ยวมันจะเกิดงามขึ้นมาเพื่อเจอปุ๋ยก็จะงามมากขึ้น
<laughs> เดี๋ยววัชพืชจะโตกว่าต้นไม้
ครับจะ ต้นไม้
<laughs>
อันนี้ก็กลบนะครับ
นี่คือวิธีการใช้ปุ๋ย
ถ้าถ้าไม่รอฝนแล้วก็ใช้น้ำพรมได้เลยนะครับ
อ่านะคะทำให้ปุ๋ยอยู่ในดินนะคะ
พรมมาไว้
ทุกท่านนี่คือวิธีการใช้ที่แบบว่าถูกต้องตามหลักของเราเลยนะ
มีผลด้วย
การรดน้ำล่ะคะแล้ว
คะ
จากการแนะนำของ
เรากี่วันรดครั้งหนึ่งคะท่าน
คุณธนพรนาคแก้ว เจซี
เอ่อ
สกลนครของเรานะครับ
ถ้า ไม่ไม่ใช่หน้าฝนก็ สามวันครั้งหนึ่งนะครับประมาณสามวันครั้งหนึ่งแต่ให้เยอะๆหน่อยนะครับสามวัน แต่หน้าฝนแล้วก็ดูว่าถ้าฝนตกช่วยก็ไม่ต้องให้เลย
อืม
อืม
คุณสมบัติเขาที่ที่บ่งบอกว่าเขาลักษณะ แตกยอดงามก็คือเขาจะมีฟิล์มสี สี สีน้ำตาลน้ำตาลนี่คือฟิล์มที่เขาห่อหุ้มยอดอ่อนใบอ่อนนะครับ
โอ
พ้อพอมันสมบูรณ์ปุ๊บ เขาก็จะมีฟิล์มตัวนี้เกาะขึ้นมาด้วยคือเคลือบมาจนสุดท้ายมันก็จะแตกหลุดออกมา ไม่ใช่ใบแห้งนะครับอันนี้ก็เป็นฟิล์มที่เขาหุ้มหุ้มป้องกันยอดอ่อนไม่ให้มันโดนทำลายนะครับ
อืม
อันนี้ถือว่า
เหมือนตัวป้องกันใช่ไหมคะ
ถ้าเป็นตัวป้องกัน ถ้ามีตัวนี้ทุกต้นก็ถือว่าต้นนั้นงามงามที่สุดแล้ว
โอ้โห
ถ้าลักษณะคือ
แสดงว่าต้นนี้คือสมบูรณ์จริงๆเลยนะคะเขากำลังถอดยอดออกมา
สมบูรณ์จริงๆครับสองต้นนี้ก็ใช่ใช่กำลังถอดยอด
เหมือนฟิล์มเกาะป้องกันทำให้ลูกน้อยของเราแข็งแรงปลอดภัยนะคะ
ต้นนี้ก็สมบูรณ์เหมือนกัน
ต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะ มีทุกต้นเลยนะคะ
ที่ต้นนี้นะด้อยกว่าต้นโน้นพอเจอปุ๋ยเข้าไปก็เขียวกว่าแล้วตอนนี้
<laughs>
<laughs> งามกว่าแล้วสีจะงามกว่า
ลูกเขาเยอะ ต้นนี้ลูกเยอะนะคะ มีสาม สามต้นเลย
โอ้มีสามหน่อ
ค่ะ สามหน่อเลย
ต้นต้นที่มีลูกด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
สามจัน จุจุ แต่ชิมไม่ได้นะคะ มีเจ้าของแล้ว
อันนี้จริงๆเต็มเต็มถุงแล้วนะครับมันถอดออกไปครึ่งหนึ่งแล้วมันก็เลยเหลือเหลือไม่เยอะ
อ่า
สวัสดีครับ ผมอัศวินสุข
คนคน
ดู
เจซี
คนที่มาไม่ได้คนจองก็เกือบไม่พอแล้ว
วันนี้เรามาทัวร์ดูสวนอินทผลัมกันนะ
ดูสดๆเลยนะคะ
อือหือ
ครับ
โอ้โห
โอ้
ก็ประมาณประมาณสามกิโล
big size ค่ะทุกคน big size
ใส่ปุ๋ยเจซีหกสามสามนะครับ
ไซส์ใหญ่มากเลยลูกกิโลเท่าไหร่คะท่านเนี่ย
ทั้งสวนตอนนี้เหลือ
อันนี้กิโลละห้าร้อย
โอ
แค่ต้น้เดียวนี้จะหมดแล้วครับเนี่ยนี่
เกรดเอนะคะ
ซูมกันดูใกล้ๆเลยค่ะทุกคนค่ะ
อื้อหือ
วันนี้วันที่แปด
ปีหน้านะคะเราถึงจะได้เห็นเป็นบุญตาอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เดือนกันยาสองห้าหกสาม
เนี่ย พูดน้ำลายไหลเลยค่ะ
<laughs>
ตอนนี้อายุเขาสามปีสี่เดือนนะฮะ
ทำไม่
โอ้สาม
สาม
ทำลูก
ปีสี่เดือน
ปีสี่เดือนเป็นมาแล้วเป็นมาแล้วสองสองรอบแล้วเป็นได้อายุสองปี เกือบสองปีก็เป็นครั้งหนึ่ง
ดูก้านเขาเขียวมากเลย
ครับ
ฟิล์มก็เยอะด้วยนะคะต้นนี้
ครับทีนี้ก็เยอะเนี่ย
สมบูรณ์จริงๆ
อันนี้ก็ตัดไปแล้วครึ่งหนึ่งนะฮะนี่
คุณแม่เขาสมบูรณ์มากเลยนะคะต้นนี้
ตัดไปแล้วครึ่งหนึ่ง
นี่แหละครับคือผลงานของปุ๋ย เจ แอน ซีหกสามสามของเรา
ดูค่ะทุกคน ใหญ่กว่าหน้าดิฉันอีก ดูค่ะ
เหลือสามจันสุดท้ายแล้วนะครับ
สดๆจากสวนเลยนะคะ ดูไซส์ใหญ่กว่านิ้วโป้งอีก
มีเงินหมื่นก็ซื้อไม่ได้เลยเนี่ยเพราะว่าจองแล้ว
นะคะ นี่ จองแล้วนะคะ ให้ชมเฉยๆนะคะ
ต้นนี้ถ้าลงไปมีคนขอซื้ออาจจะถึงแสนนั่นเอง
ใช้กับต้นนี้นะครับ
โอ้โห มูลค่าเป็นแสนๆเลยนะคะ
เพราะปีนี้ก็ประมาณ
เดี๋ยวขอชิมเลยค่ะ อันนี้ชิม
ประมาณห้าสิบกิโลก็สองหมื่นนะครับปีนี้
ขออนุญาตผู้จัดการ
ต้นเดียวเนี่ย
ความกรอบนี่คือกรุบกริบ
ถ้าถ้าขายทุกทุกเม็ดก็จะได้ประมาณสองหมื่น ประมาณฮะประมาณห้าสิบกิโล
เนื้อหนามาก
ต้นนี้ท่านเพาะเนื้อเยื่อหรือว่า
ฉ่ำมาก
ผมเพาะเมล็ดครับ
เพาะเม็ด อ๋อเพาะเมล็ด
ผมกินแล้วอร่อยผมก็เอามาเพาะ
โอ้ โอ
อืม
ครับมัน้คู่กันกับต้นโน้นมันจะมีต้นโน้นก็เหมือนกันนะงามเหมือนกัน
โอ้สุดยอดมาก
กินแล้วอร่อยไม่รู้มันได้มาจากไหนไม่รู้ใครให้มาก็จำไม่ได้
อืม
ก็เลยต้นต้นที่ปลูกรุ่นรุ่นโน้นมันตายเลยครับรุ่นนั้นมันตายก็เลยเอาตัวนี้มาแซมลงไปแทน
ถือว่าถ้าธาตุอาหารมันครบเขาก็เขาก็
นี่แหละครับมั่นใจได้กับปุ๋ยเจ แอนซีหกสามสามของเรา
นั่นได้นะคะ
อร่อยจริงๆค่ะ
ครับ กับอินทผลัม
อร่อยไม่หยุดฉุดไม่อยู่ก็คืออินทผลัมสวนแก้วกัลยานะคะ